One, two, three, come on!
สวัสดีครับพบกับ Happy Example กันอีกแล้วนะครับวันนี้อยู่กันใน ID 3 นะครับ วันนี้เราจะมาเปิดกาชาใน ID 3 กันนะครับ หลังจาก ID 1 ID 2 เปิดไปแล้วนะครับ นี่ครับ แน่นอนครับชิโนบุ ไม่ต้องยกเลิกครับ โอ้โหเทพเอลิสตัวดีนะครับ เจมเวทเปิดเร็วๆเลยครับนี่ครับปิโก้ครับ โอ้โหรอบนี้หมุนนานครับ โอ้แมวกวัก โอ้นาวิกโยธิน7ดาว มาแล้วครับชิโนบุ โอ้โหในที่สุดตัวที่เราต้องการก็มานะครับ พอครับตอนนี้เหลือตัว38ใบนะครับรูบี้เหลือ 1,280 นะครับ นี่ครับขอล็อกชิโนบุไว้ก่อนนะครับ skill 1สร้าง barrier นะครับเพิ่มอัตราการติด critical นะครับเพิ่มค่าเสียหายจาก critical hit นะครับ skill 2ยกเลิกอมตะนะครับสร้างความเสียหาย 3,800 นะครับ นี่ครับความสามารถเพิ่มเล่ให้ศัตรูนะครับ พอครับ เดือนนี้ ID 3เลิกเลยครับ โอ้โหได้ตัวดีครับชิโนบุ ถือว่าเป็นตัวเก่งประจำโคลัมโบรอบนี้เลยนะครับ นี่ครับจับยัดกบไปเลยครับ ในที่สุดก็ได้ครับ ID 3เรา รอบที่แล้วปั้น King Max ไปแล้วนะครับรอบนี้ชิโนบุต้อง Max อีกตัวนะครับ นี่ครับว้า ตีบวกไปเลยครับ นี่คือภาพอันน่าประทับใจนะครับ กบที่สะสมมาอย่างยาวนานนะครับโอ้โห ละลายหายไปในพริบตาครับ กบอันต้า20ตัวครับ ยัดเข้าไป ตอนนี้ ID 3ผมก็มีแม็ก2ตัวนะครับมีชิโนบุกับ คิงนะครับ ก็น่าจะยกระดับทีมได้เยอะนะครับ เพราะว่าคิงก็ธาตุไฟนะครับชิโนบุก็ธาตุไม้นะครับ ตอนนี้ได้ damage 2ธาตุนะครับ ตีบวกไปครับ ตัวไหนไม่ใช้ครับยัดไปเลย เดี๋ยวหา กบ มายัดก่อนนะครับ นี่ครับรอบนี้รู้สึกว่าผมจะถูกโฉลกกับตั๋วกาชามากเลยนะครับคือ ID 2 ผมก็เปิดตั๋วนะครับได้ นาเดโกะนะครับ เดี๋ยวดูสลับ เดี๋ยวจุติอีก2ตัวนะครับ นี่ครับ อันตามาสเตอร์นะครับ ชิโนบุ สายว่องไวธาตุไม้นะครับ skill ก็ทะลุอมตะนะครับ เพิ่ม critical นะครับ skill 2ยกเลิกอมตะสร้างความเสียหาย 3,300% นะครับ รายละเอียดพลังโจมตีเดิม 1.5 ล้านนะครับว้าวพลังชีวิต6 ล้านนะครับ ถือว่าค่าตัวเลขสูง เลยนะครับ และยืน190นะครับเลธาตุใช้ 1,800 ครับโอ้โห ระยะเวลาการสร้าง ranger 6.5 นะครับเอ้ย 4.5 นะครับนี่ครับใส่เกียร์แบบนี้เลยครับต้องลดเล่แล้วครับ โอ้เลธาตุเดิม 1,800 ครับ เยอะเกินครับ ต้องใส่รองเท้าลดเล่หน่อยแล้วครับ เดี๋ยวไปตีใน stage หลักให้ดูกันก่อนนะครับ เกียร์ผมใส่เกียร์เป็นเกียร์สาย buff นะครับคอนรองเท้ากระเป๋า เพราะว่าผมไม่ค่อยมีเกียร์ดีๆสักเท่าไหร่นะครับไอดีนี้ ส่วนมากก็จะเน้นสายฟรีนะครับเกียร์ฟรีอะไรประมาณนี้ครับ นี่ครับเป็นตัว buff หน้าป้อมนะครับอมตะ เข้าตำแหน่งก็ buff อีกทีครับ และนี่ครับ skill 2โอ้ลดไปนิดหน่อยครับ โดนตีโอ้โหโดนตีทีแรกพลาดครับ ครับอมตะ ออก skill โอ้โห ก็ถือว่าลดไปนิดหน่อยนะครับบอสตัวนี้ เพราะว่าเกียร์เป็นเกียร์ สาย buff นะครับขอรองเท้ากระเป๋า damage ก็เลยไม่ค่อยหนักนะครับ ส่วนมากจะยืนนานนะครับใส่เกียร์แบบนี้ ครับออกมาแล้วครับ ตามด้วย skill 2โอ้โหลดไปเยอะครับ มาแล้วครับ buff ครับ ตามด้วย skill 2โอ้โหกระเด็นเลยครับ บอสกระเด็นแล้วครับ ก็ถือว่า damage ก็พอใช้ได้นะครับ แถมยังมี buff อมตะด้วยนะครับ น่าจะยกระดับทีมได้ดีครับเดี๋ยวไปดูใน PVP กันดีกว่านะครับ ตอนนี้ PVP อยู่เงิน2นะครับไม่ค่อยได้เล่นเลยครับ ID 3มาเจอทีมนี้ครับคุณเฮียแบงค์นะครับต้องขออนุญาตด้วยนะครับ นี่ครับธาตุน้ำมีบอสจระเข้นะครับ โอ้มีเยอะเลยครับธาตุน้ำ เดี๋ยวมาดูนะครับว่าชิโนบุเราจะเก็บหมดหรือเปล่านะครับ นี่ครับอยู่ในทีมที่4นะครับ นี่ครับ damage 3ธาตุก็ครบแล้วนะครับตอนนี้ ธาตุไฟเป็นคิงนะครับธาตุน้ำเป็นทามามะนะครับส่วนธาตุไม้เป็นชิโนบุนะครับ ตัวชนก็เป็นเตียวหุยนะครับ buff อมตะผมใช้เป็นฮิเมะนะครับ โอ้ตอนนี้ปล่อยแค่ทีม A นะครับ โอ้โหรู้สึกว่า มันจะเจาะได้ดีขึ้นนะครับดูครับ เรียบร้อยครับโอ้ แป๊บเดียวเลยนะครับเอาชนะได้เลยครับ ขึ้นเงิน1ครับ มาดูทีมนี้นะครับ ธาตุน้ำมี2ตัว3ตัวนะครับ โอ้โหดอยู่นะครับทีมนี้ นี่ครับ ดูครับโอ้โห โอ้โหดูครับติดคลิรัวๆครับทีมเราดูครับขึ้นคลิรัวๆเลยนะครับ จาก skill เจ้าชิโนบุ โอ้โหทีมที่2ก็ชนะแบบง่ายดายครับ ไม่มีปัญหาอะไรเลยนะครับ รู้สึกว่าทีมเราจะเจาะได้โหดขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาดูทีมสุดท้ายกันดีกว่านะครับวันนี้ โอ้โห เลเวลตำนาน14ครับ ดูตัว max ครับ max 7ตัวครับ มีไทกะด้วยครับ ไทกะลีน่าครับ โอ้โหโหดครับทีมนี้ คือถ้าเป็นเมื่อก่อนผมไม่สู้นะครับทีมแบบนี้ เดี๋ยวมาทดสอบชิโนบุให้ดูกันนะครับ ว่าถ้าเจอไทกะเจอลีน่าจะอยู่หรือเปล่านะครับ จะยืนไหวหรือเปล่า นี่ครับไทกะวิ่งมาแล้วครับ โอ้โหเลเวลตำนาน14ครับ เจอชิโนบุหน่อยเป็นไงนี่ครับ นี่ครับโอ้ คนนี้บิลูกโป่งยืนไม่ไหวเลยครับเจอชิโนบุเข้าไปครับ ดูครับ ไทกะนี่ยืนไม่ได้เลยครับโอ้ดูครับ ชิโนบุตีรัวๆเลยครับ แล้วก็เรียบร้อยครับเป็นไงกันบ้างครับชิโนบุ โหดไหมครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็มาเล่นให้ดูกันเพียงเท่านี้ครับ แล้วพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ